ห้า ความเชื่อในใจที่ทำให้เรารู้สึกอิจฉาคนอื่นจนใจพังโดยไม่รู้ตัว ทุกคนเชื่อไหมคะว่าจริงๆแล้วคนเรามีความอิจฉา หรือว่าคอยเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นเนี่ยเป็นเรื่องปกติกันอยู่แล้ว เพราะว่าสมองของคนเราอะค่ะถูกออกแบบมาให้เราอะสามารถเอาตัวรอดได้ อย่างสมัยก่อนนะตอนมนุษย์ยุคแรกๆอะค่ะ เราก็จำเป็นต้องล่าสัตว์ ต้องมีอาหาร ต้องมีที่อยู่ ซึ่งยิ่งเรามีทุกอย่างมากเท่าไหร่อะค่ะ มันก็จะยิ่งทำให้เราอะอยู่รอดได้มากเท่านั้น และถึงแม้ว่าตอนนี้คนเราจะใช้ชีวิตได้แบบสบายขึ้น ไม่ต้องล่าสัตว์ ไม่ต้องคอยเอาตัวรอดเท่าคนยุคสมัยแรกๆแล้วอะ แต่กลไกการเอาตัวรอดของมนุษย์ หรือว่าการเปรียบเทียบตัวเองอยากได้อยากมีเหมือนคนอื่นเขาเนี่ย มันก็ยังมีอยู่ มันก็คือฝังรากไปกับมนุษย์ทุกยุคทุกสมัย โดยเฉพาะช่วงเนี้ยที่เราเสพสื่อโซเชียลมีเดียหรือว่ามองเห็นชีวิตคนอื่นกันได้ง่ายขึ้นอะ มันก็ไม่แปลกเลยค่ะที่เราจะรู้สึกอิจฉาหรือว่าคอยเปรียบเทียบชีวิตตัวเองกับคนอื่น แต่การที่เราอิจฉาเนี่ยมันก็ไม่ได้แปลว่าเรานิสัยไม่ดีเสมอไปนะ เพราะต่อให้ทุกคนจะมีความอิจฉาเหมือนกันใช่ไหม แต่การแสดงออกหรือการตอบสนองต่ออารมณ์ความอิจฉาของเราเนี่ยมันก็แตกต่างกัน ทุกคนเคยสังเกตไหมว่าทำไมบางคนอิจฉาคนอื่น แล้วเขาถึงแสดงออกด้วยการพูดความคิดลบๆของตัวเอง หรือไปเกลียดคนนั้นเฉยเลย ทั้งๆที่เขาบางทีเขาก็อาจจะไม่ได้ทำตัวอะไรที่ให้ทำให้เราหมั่นไส้อะ เพียงแต่ว่าเขามีทุกอย่างที่เราอยากมี อย่างเช่น มีแฟนรวย มีแฟนเปย์ หรือหน้าที่การงานดีได้ไปเที่ยวต่างประเทศบ่อย หรือมีบ้านมีรถ ซึ่งความต้องการตรงนั้นนะคะที่เขามีอะ มันเป็นสิ่งที่เราอยากมี เราก็เลยอิจฉาเขาแค่นั้นเอง แต่ในขณะที่บางคนน่ะ เห็นชีวิตคนอื่นที่มีทุกอย่างที่เขาอยากมี เขากลับใช้ความอิจฉาตรงนั้นของเขาอะ เป็นแรงบันดาลใจทำให้ตัวเองอะก็สามารถได้ทุกอย่างที่ตัวเองต้องการได้เหมือนกัน ซึ่งความเชื่อที่ทำให้คนสองกลุ่มเนี้ยค่ะ มีความแตกต่างกันในเรื่องของการรับมือหรือแสดงออกต่อความอิจฉาของตัวเองเนี่ย ก็คือความเชื่อลึกๆที่อยู่ในใจเรา ความเชื่อแรกเลยก็คือเราเชื่อว่าเราทำไม่ได้เหมือนเขา ซึ่งพอเรามีความคิดแบบนี้ค่ะ สมองของเรามันก็จะเชื่อไปแล้วว่า เออ เราทำไม่ได้หรอก เราทำเหมือนเขาไม่ได้หรอก แล้วพอเราไปเห็นคนที่ อ่ะ อย่างเช่น เราเพิ่งเรียนจบใหม่ ทำงานมาได้ประมาณปีหนึ่ง แล้วเราอ่ะไปเจอเพื่อนแถวบ้านเราที่เรียนมาที่เดียวกันเลย แล้วก็เพิ่งทำงานเหมือนกัน เรียนจบพร้อมกัน แต่ตอนเนี้ยเขามีรถขับ มีเพิ่งซื้อบ้านให้พ่อกับแม่ได้อะไรแบบเนี้ย แล้วเรากลับมามองตัวเอง เรารู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมเรายังแบบทำงาน แล้วก็ใช้เงินแบบเดือนชนเดือนอย่างเดียว ยังไม่มีทรัพย์สินอะไรเป็นของตัวเองเลย ซึ่งพอเรามีความคิดแบบเนี้ย เราก็จะรู้สึกว่า เออ เขาคงเก่งกว่าเรา เราคงทำไม่ได้เท่าเขาหรอก เราคงมีเหมือนเขาไม่ได้หรอก พอมันมีความคิดแบบเนี้ยค่ะ สมองของเราแทนที่เรามันจะเอาเขาเป็นจุดแรงบันดาลใจที่ทำให้เราอยากพัฒนาตัวเองเพื่อให้ได้มีแบบเขาใช่ไหม สมองของเรามันก็จะคิด แบบอิจฉาเขาหรือหาข้ออ้างล้านแปดเพื่อที่จะทำให้ตัวเองไม่ต้องทำอะไร เพราะเราคิดไปแล้วว่าเออเราทำไม่ได้ เรามีแบบเขาไม่ได้ แต่ถ้าเราเปลี่ยนจุดโฟกัสจากการโฟกัสที่ความสำเร็จของเขา ไปโฟกัสกับสิ่งที่เราอยากได้ แล้วไปมองว่าเอ้ยเขาทำยังไงอะทำไมเขาถึงจบพร้อมเรา แล้วเขาทำงานแบบไหน หรือเขาเก็บเงินยังไง หรือแบบไปหาอะไรที่มันพัฒนาตัวเองที่ทำให้เรามีหรือว่าได้ทุกอย่างที่เราต้องการอะมันก็จะทำให้สมองเราอะมันเปลี่ยนจุดโฟกัส แล้วก็ไปหาทางพัฒนาตัวเอง หาทางทำให้เราอะสำเร็จเป้าหมายตามเป้าหมาย หรือสำเร็จตามทุกอย่างที่เราอยากได้ ความเชื่อข้อที่สองก็คือเราเชื่อว่าเขาได้ทุกอย่างมาง่ายกว่าเรา เราเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเคยมีความคิดแบบนี้เวลาที่เราไปเจอคนที่เขาดูมีต้นทุนชีวิตที่พร้อมกว่าเรา อย่างเช่นบางคนเป็นหน้าตาดี หน้าตาสวย เป็นอินฟลูเอนเซอร์ ได้รับงานรีวิวหลายงาน หรือมีคนชื่นชอบเยอะ แล้วเขาก็แบบประสบความสำเร็จในชีวิตได้เร็วกว่าคนทั่วไปหรือเร็วกว่าเราอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็จะรู้สึกท้อหรือด้อยค่าตัวเองว่าก็เขาได้มาง่ายกว่าเรา เขาโชคดี เขามีต้นทุนดีอะไรก็ตามแต่ ซึ่งบางทีมันก็อาจจะจริงอยู่ที่คนเรามีต้นทุนชีวิตที่มันไม่เหมือนกัน แต่ทุกต้นทุนความสำเร็จที่เราเห็นตามโซเชียลมีเดีย เรารู้สึกว่าเราไม่ไปได้ไปรู้ชีวิตลึกๆของเขาว่าเขาผ่านอะไรมาบ้าง หรือเขาอาจจะมีข้อดีข้อได้เปรียบตรงเนี้ย แต่มันก็อาจจะมีบางอย่างที่เขาต้องพยายามสู้มาเพื่อตัวเองเหมือนกันก่อนที่เขาจะประสบความสำเร็จ ซึ่งพอเรามี mindset แบบเนี้ยว่าเขาได้ทุกอย่างมาง่ายกว่าเรา มันก็จะทำให้เรารู้สึกบั่นทอนตัวเองว่า เฮ้ยเนี่ยต้นทุนชีวิตเราไม่ได้ดีแบบเขา เราพยายามไปมันก็ช้ากว่าจะได้ เราคงทำไม่ได้หรอก เราคงทำไม่สำเร็จหรอก เพราะเราไม่ได้โชคดี ไม่ได้มีทุนต้นทุนชีวิตที่ดีเหมือนเขา แต่พอเราเปลี่ยน mindset เป็นไปดูว่า เอ้ย ไปดูส่วนมากอะค่ะ เราจะใช้วิธีไปดูว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จอะ เขามีวิธีการทำยังไงให้ตัวเองประสบความสำเร็จ อย่างเราจะชอบไปดูใน YouTube ใช่ไหม คนที่เขาเล่าประสบการณ์ที่เขาเริ่มจากศูนย์ ถึงแม้ว่าศูนย์นั้นของเขาอะมันอาจจะแบบเริ่มต้นด้วยทุนจากที่บ้าน แต่มันก็จะมีช่วงที่เขาต้องพยายามหรือเติบโตทำให้ธุรกิจมัน survive ได้ แบบนี้ก็ได้เหมือนกัน เราเชื่อว่าทุกคนอะต้องพยายาม ที่จะต่อสู้เพื่ออยากเพื่อสิ่งที่เราต้องการอยู่แล้วแหละ ถึงแม้ว่าทุนชีวิตเราจะไม่เท่ากันก็ตาม แต่มันจะมีจุดหนึ่งที่ยังไงคนเรามนุษย์ทุกคนก็ต้องมีอุปสรรค แล้วก็ต้องพยายามต่อไปอยู่ดี mindset ข้อที่สามก็คือเราเชื่อว่าความสำเร็จอะจะต้องมาเร็วเสมอ เราไม่มั่นใจว่าทุกคนเคยเป็นเหมือนกันไหม เวลาตอนเราเด็กๆอะเราเหมือนจะถูกปลูกฝังมาว่าเรียนจบมาแล้วเราต้องทำงาน อายุสามสิบเราควรจะมีบ้าน มีเงินเก็บ มีรถ มีอะไรเป็นของตัวเอง แต่ ตัดภาพมาในยุคปัจจุบันที่เราอายุจะเข้าเลขสามแล้วอะแต่ว่าเราก็ยังไม่ได้มีทุกอย่างที่เราวาดฝันไว้ขนาดนั้นอะแล้วยิ่งยุคเนี้ยเราเลื่อนผ่านโซเชียลมีเดียใช่ไหม เราก็จะเห็นแบบบางคนเพิ่งเรียนจบมาทำธุรกิจ เรายังคิดอยู่เลยว่า เอ้ย ตอนเราอายุ ยี่สิบ ปลายๆอย่างเงี้ย เราเพิ่งจะค้นหาตัวเองเจอ ว่าตัวเองอยากทำงานอะไร อยากมีธุรกิจ อยากทำอะไร แต่บางคนนะเขาค้นหาตัวเองเจอตั้งแต่เขาเรียนแล้ว ซึ่งเราก็รู้สึกว่า มันจริงๆอะพอเรามีความคิดแบบเนี้ยค่ะ เราก็เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น หรือมองว่าความสำเร็จมันจะต้องมาเร็วอะ ทั้งๆที่บางทีตอนเนี้ยที่เราเพิ่งเจอค้นหาตัวเองเจออะ มันก็อาจจะเป็นช่วงที่เรากำลังอยู่บน หลังเวทีเพื่อเตรียมการอะไรสักอย่าง เพื่อรอขึ้น stage อะ มันแค่ยังไม่ถึงเวลาที่เราจะเฉิดฉายของเราเท่านั้นเอง แต่เราอะมัวแต่เอาตัวเองเหมือนเราอยู่หลังเวที แต่เรามองมัวแต่ไปมองคนที่อยู่บนเวทีที่เขากำลังเฉิดฉายในเวทีของเขาอยู่ แล้วแทนที่เราจะเอาโฟเวลาตรงนั้นอะมาโฟกัสในการเตรียมการแสดงของเราหรือการเตรียมตัวในชีวิตเราอะ แล้วอย่างเงี้ยเมื่อไหร่เราจะไปถึงขั้นนั้นสักที ก็เลยรู้สึกว่าการเปลี่ยน mindset ตรงเนี้ยค่ะ เป็นการจากการที่เราคิดว่า เออ เราต้องได้ความสำเร็จมาอย่างรวดเร็ว ต้องปีหนึ่งปีหน้าฉันเริ่มทำธุรกิจหรือเริ่มหาตัวเองว่าวันนี้เริ่มทำงานวันนี้ ปีหน้าฉันต้องมีทุกอย่างเลยที่ฉันอยากได้ เป็นค่อยๆกลับมาโฟกัสที่ฉันจะทำยังไงให้ฉันไปถึงเป้าหมายได้ แบบนี้มันจะทำให้เราเลิกกดดันตัวเอง แล้วก็มาโฟกัสกับตัวเองได้มากขึ้น อิจฉาคนอื่นได้น้อยลง หรือถ้ายังมีความอิจฉาอยู่แหละ เพราะว่าเราเป็นมนุษย์เนาะ เราก็จะสามารถอยู่กับความอิจฉานั้น และใช้มันเป็นแรงบันดาลใจขับเคลื่อนให้เรามีทุกอย่างที่เราต้องการได้ ข้อที่สี่ก็คือเราเชื่อว่าเราไม่ดีพอที่จะได้รับสิ่งที่เราต้องการ ซึ่งความเชื่อเนี้ยค่ะ มันอาจจะอยู่ในแบบฝังลึกในความมั่นใจของเรา เราอาจจะเป็นพวกที่แบบมีความไม่มั่นใจในตัวเองค่อนข้างเยอะ แล้วพอเราอะไปเจอคนที่เขาประสบความสำเร็จ หรือเขา มีงานที่ดี มีเงินที่ดี มีธุรกิจประสบความสำเร็จแบบที่เราอยากได้ทุกอย่างเลยอะ มันจะทำให้เรายิ่งเดาตัวเองว่า เฮ้ย ก็เขาเก่งกว่าเราไง เขาก็เลยประสบความสำเร็จเร็ว เขาเก่งกว่าเรา เขาเลยแบบสามารถทำงานได้หลายอาชีพ มีเงินแบบเยอะ ทั้งๆที่จริงๆอะตัวเราอะบางทีแค่อาจจะหาตัวเองยังไม่เจอก็ได้ แต่พอมันมี mindset แบบนั้นขึ้นมาค่ะ มันทำให้สมองของเรามันรู้สึกว่าไม่อยากทำอะไรต่อแหละ พอรู้สึกว่าทำไปถ้าเราโชคไม่ดีหรือเราเก่งไม่พอเราก็คงไม่มีโอกาสนั้น หรือบางทีความไม่มั่นใจหรือความคิดว่าเราไม่ดีพอเนี่ย มันก็อาจจะแสดงออกมาในรูปแบบที่ว่าเราไปเจอคนเนี้ยที่เขาประสบความสำเร็จ เราก็จะคิดว่าเฮ้ยก็เขาโชคดีด้วย เขาเก่งด้วย มันมีอะไรแบบหนุนกันทำให้เขาอะประสบความสำเร็จเร็วกว่าเรา แล้วสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราทำแล้วมันเปลี่ยน mindset ของเราให้มันดีขึ้นก็คือการมองหาข้อดีของตัวเอง ว่าเรามีข้อดีอะไรที่จะสามารถเอามาเป็นจุดเด่นในการทำงานหรือว่าการหาเงินได้บ้างที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้เหมือนเขา พอเราทำแบบนี้ค่ะสมองของเรามันก็จะไปหาการพัฒนาตัวเองไปหาข้อมูลไปทำอะไรให้เราเก่งขึ้นน่ะมากกว่าที่จะมานั่งตัดพ้อกับตัวเองหรือมองว่าเราไม่เก่งแบบคนอื่นเขาหรือคนอื่นเขามีอะไรที่มันแบบดีกว่าเราทั้งๆที่เราก็คนเหมือนกันน่ะเราก็สามารถทำตัวเองให้มันดีหรือว่ามีทุกอย่างได้เหมือนเขาเหมือนกัน ข้อสุดท้ายนะคะก็คือเราไม่กล้ายอมรับว่าเราอยากได้หรือว่าอยากมีแบบเขาเรารู้สึกว่าข้อเนี้ยมันเป็นข้อที่สำคัญมากๆเพราะบางคนน่ะอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าที่ตัวเองเป็นน่ะเรากำลังอิจฉาเขาอยู่ อย่างเช่นบางทีเรารู้สึกว่าไม่ชอบคนเนี้ยทั้งๆที่เขาก็ไม่ได้ทำอะไรไม่ดีกับเราแล้วมันก็ไม่ใช่แค่เราไม่ชอบหน้าเขาอย่างเดียวอะแต่มันมาจากการที่ว่าเราดูเขาประสบความสำเร็จดูเขาสวยเขาเก่งแล้วเราอิจฉาเขามันเลยก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าไม่ชอบเขาแต่เราแค่ไม่กล้ายอมรับว่าลึกๆอะเราอิจฉาที่เธอมีทุกอย่างเลยที่เราต้องการอยากจะมีแต่เราไม่สามารถเป็นได้แบบเธอเพราะว่าลึกๆอะเราจะรู้สึกว่าถ้าเรารู้สึกอิจฉาคนอื่นหรือเปรียบเทียบกับคนอื่นมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีมันจะทำให้เรารู้สึกว่าแพ้รู้สึกผิดมันก็เลยทำให้หลายๆคนนะคะไม่กล้าที่จะยอมรับว่าเราอยากได้อยากมีแบบที่คนอื่นเขาหรือบางคนอาจจะถูกสอนมาว่าให้พอเพียงให้ประหยัดให้มีแบบให้ยอมรับทุกสิ่งที่เรามีอยู่ตอนนี้มันก็เลยทำมาเป็น mindset ที่มันทำให้เรารู้สึกว่ามันอาจจะทำให้เราอะไม่พัฒนาไปไหนสักทีได้เหมือนกันนะดังนั้นนะคะสิ่งที่เราชอบทำบ่อยๆเลยเวลาที่เรามี mindset แบบเนี้ยว่าเราอิจฉาคนอื่นหรือว่าเราเปรียบเทียบกับคนอื่นอะเราจะไม่หลีกหนีความรู้สึกนั้นแต่เราจะยอมรับกับตัวเองว่าโอเคตอนเนี้ยเรากำลังอิจฉาหรือเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นเขาอยู่นะแล้วเราก็เหมือนจดอารมณ์เราจะชอบจดอารมณ์ของเราลงไปว่าตอนนี้เรากำลังอิจฉาเราเราก็จะมา list ออกมาเลยว่าเราอิจฉาเขาเพราะอะไรและเราอะสามารถทำอะไรได้บ้างได้บ้างไหมตอนเนี้ยที่จะทำให้เรามีได้แบบเขาเป็นได้เหมือนเขาพอเราว่ามันทำตรงเนี้ยค่ะมันจะทำให้สมองเราอะอย่างที่บอกไปในหลายๆข้อเนาะสมองเรามันจะโฟกัสกับสิ่งที่เราคิดเราหรือว่าเราเชื่อนั่นแหละพอเราคิดแบบนั้นเปลี่ยนจุดโฟกัสเหมือนหลอกสมองอะสมองเรามันก็จะไปหาสิ่งตรงนั้นที่เราเคยอยากได้อยากทำแทนที่จะไปโฟกัสแค่ว่าความอิจฉาเขาที่เขามีทุกอย่างแบบที่เราไม่มีมาก่อนทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นห้าข้อเกี่ยวกับความเชื่อของตัวเองที่ทำให้เรารู้สึกอิจฉาคนอื่นจนใจเราพังโดยที่ไม่รู้ตัวที่เราได้ตกตะกอนกับตัวเองเนาะแล้วก็มาแชร์ให้ทุกคนฟังกันหวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนนะคะใครลองทำแล้วเป็นยังไงบ้างหรือใครกำลังมีความเชื่อแบบไหนอยู่แล้วรู้สึกว่าตรงกับตัวเองเนี่ยก็มาคอมเมนต์คุยกันได้นะคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย